กล่าวถึง เงิน 6,900,000 บาทนะครับ ซึ่งเท่ากับ 150,000 คูณ 64 ทุนนะครับ ที่นั่งอยู่ในนี้นะครับ อันนี้หมายถึงเงินงวดที่ 1 ใช่ไหมครับ
คือเงินนี้เงินงวดที่2ของท่านเนี่ยมันมี2ปี ใช่ไหมฮะคือ2ปีเอาง่ายๆ2ปี ปีแรกเนี่ยยังไม่ได้แต่ถ้าปีแรกไม่ได้ปี2ก็ต้องไม่ได้แต่ถามเงินปี2มีไหมมีแล้วถ้าท่านผ่านปีแรกแล้วเนี่ยเงินนี่มันรออยู่แล้วซึ่งทางสสอก็ทำรอไว้ให้แล้ว เขาทำขอโอนแล้ว คือยอดทั้งหมดเนี่ยสมมุติมี100ทุนสมมุตินะมีสมมุติ100ทุนปรากฏว่า80ทุนได้20ทุนของท่านสมมุติอย่างนี้ ถ้าท่านไม่ได้งวดนี้งวด2ท่านก็ต้องไม่ได้ถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าท่านได้งวดนี้ งวด2ท่านก็ต้องได้ ก็คือ100ทุน วันนี้เงินมันรออยู่แล้วไอ้100ทุนเนี่ย ปีแรก100 บาท100ทุนปี2 100ทุน แต่ตอนนี้เนี่ยปีแรกได้ไป80ทุน ก็ขาย20ทุนของพวกคุณ ปีต่อไปเนี่ยไอ้คนที่ได้80เนี่ยเราสามารถโอน80ได้แต่20ยังโอนไม่ได้เงินก็ยังรออยู่แต่เมื่อไหร่ครม.อนุมัติว่าเนี่ยคือเอกสารที่ติดอ่ะอนุมัติว่าท่านได้ใน20ทุนหรือไอ้46ละ46คนเนี่ยได้ปี2ก็ได้เวลาได้ก็ต้องได้พร้อมกันหมดใน2ปีก็คือปี53และ54คือจบผูกพัน2ปีพอเข้าใจความหมายยัง
ก็